สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้ this, that, these, those กันแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งแต่ละตัวจะใช้ยังไง เรามาติดตามชมกันได้เลยค่ะ คำแรกนะคะ this แปลว่านี่ ใช้กับสิ่งของหนึ่งอย่างที่อยู่ใกล้เรานะคะ จากรูปมีตุ๊กตาหมีอยู่หนึ่งตัว และมีนิ้วชี้ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับตุ๊กตาหมีเลย เราสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า This is a bear. This is a bear. นี่คือตุ๊กตาหมีหนึ่งตัว อย่าลืมนะคะว่า this แปลว่านี่ ใช้กับสิ่งของหนึ่งอย่าง และต้องอยู่ใกล้เราค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า these แปลว่านี่เช่นเดียวกับคำแรกนะคะ แต่จะใช้กับสิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่งและอยู่ใกล้เรานะคะ จากรูปมีตุ๊กตาหมีอยู่สองตัว และมีนิ้วชี้ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับตุ๊กตาหมีเลย เราสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า These are bears. These are bears. นี่คือตุ๊กตาหมีหลายตัว อย่าลืมนะคะทุกคนว่า these แปลว่านี่ ใช้กับสิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่งและต้องอยู่ใกล้เราค่ะ ซึ่งคำว่า this กับ these จะออกเสียงต่างกันนิดหน่อย This จะเสียงสั้นกว่า ส่วน these จะเสียงยาวกว่านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ทุกคนลองสังเกตนิ้วมือนะคะ ว่าอยู่ห่างจากตุ๊กตาหมีกว่ารูปก่อนหน้านี้ ซึ่งคำว่า that แปลว่านั่น ใช้กับสิ่งของหนึ่งอย่าง และชี้อยู่ไกลๆ เราสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า That is a bear. That is a bear. นั่นคือตุ๊กตาหมีหนึ่งตัวค่ะ คำสุดท้ายนะคะคำว่า those แปลว่านั่น เช่นเดียวกับคำว่า that แต่ใช้กับสิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่งและอยู่ไกลเรานะคะ จากรูปมีตุ๊กตาหมีอยู่สองตัว และมีนิ้วชี้ ซึ่งอยู่ไกลจากตุ๊กตาหมี เราสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Those are bears. Those are bears. นั่นคือตุ๊กตาหมีหลายตัว อย่าลืมนะคะ ทุกคนว่า those แปลว่านั่น ใช้กับสิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่งและไกลจากเราค่ะ สรุปกันอีกครั้งนะคะ This แปลว่านี่ ใช้กับสิ่งของที่อยู่ใกล้เรา ตัวอย่างประโยค This is a bear. นี่คือตุ๊กตาหมีหนึ่งตัว These แปลว่านี่ ใช้กับสิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่งที่อยู่ใกล้เรา ตัวอย่างประโยค These are bears. นี่คือตุ๊กตาหมีหลายตัว That แปลว่า นั่น ใช้กับสิ่งของที่อยู่ไกลเรา ตัวอย่างประโยค That is a bear. นั่นคือตุ๊กตาหมีหนึ่งตัว Those แปลว่านั่น ใช้กับสิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่ง อยู่ไกลเรา ตัวอย่างประโยค Those are bears. นั่นคือตุ๊กตาหมีหลายตัว ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ